สวัสดีครับวันนี้วันที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูพระอาทิตย์ขึ้นกันเนาะจี๊วันนี้เนาะเดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวให้ดูนะครับว่าทนี่สวัสดีครับเรา l o beautiful b e ตอนนี้เรามาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะที่หาดของที่อนันต์ลาลาวานานะ่าทางพนักงานบอกว่า พาทิ์ขึ้นที่นี่จะค่อนข้างสวยเพราะว่ามุมนีม้คือรงตะวันที่พาทิตขึ้นพอดีนะคะถ้าอยากมาดูแสงตอนเช้ามาถ่ายรูปก,ก็คือต้องมาตอนเช้าประมาณ6โมงถึง7โมงที่ชายหาดของอันตลาแล้วอ่เดี๋ยวจะมาทำคมเป็นกับแพดเดิลบอร์ดการนะคะว่าในส่วนของการถ่ายรูปเนาะว่าจะมีแอคติ้งยังไงบ้างนะครับเผื่อเป็น คุณครูกับหลายๆท่านหรือเราจะเป็นตัวโจ๊กให้ทุกคนขำนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันครับโอ้วนี่เรามาในลกแบบไร้ตัวโอ้ไปก่อนเออเอ้ย เขาสองคนนี้เข้าีมกันเนาะคือแบบมาลูกสีแดง่ะอันนี้ก็คือแบบแฟนกันสดๆแบบโอเควันนี้วันที่สองนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปทัวร์คาเฟ่อีกเนาะแล้วก็อาจจะมีร้านอาหารด้วยที่เป็นแบบโลโก้นะครับเราจะพยายามหาร้านโลโก้โลโก้ให้ท่านผู้ชมดู

นะคะถึงมื้อกลางวันแล้วก็เดี๋ยวมีเครื่องดื่มนะคะแล้วก็เปกิรต์เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ 장가갈 수 있을까? 장가갈 수 있을까? 오래도 가는데 장가갈 수 있을까? 누굴 만난다는 건 어려운 ันนี้เรามาร้านที่2นะคะเมื่อสักครู่เราไปร้านเดีมมกก็คือจริงๆเนี่ยมันอยู่ใ,ใกล้ๆกันเลยแตะมันไม่เกิน500เมตรก็คือขับต่อมานะคะก็เป็นร้านคาเฟ่เล็กๆริมทะเลเนาะก็น่ารักน่ารักคลิปคลิปก็วันนี้ที่เราสั่งมาก็จะมีตัวของที่เป็นพาดาดซันเซ็ตนะคะแล้วลองหลายหลายแบบมีพาดาดซันเซ็ตมีคาเมลมาเกียโตนะครับแล้วก็อันนี้เป็นซิกเนเจอร์ er, เป็นคอฟฟี่บวกกับตัวของที่เป็นไพราโก้ R B L. นะครับแล้วก็อ่าแล้วก็จะมีตัวของที่เป็นมาการองนะครับที่ที่ตอบักเกอรี่เนี่ยเขาจะมีแค่มาการองก็เลยลองมาการองมาลองชิมดูว่าเป็นยังไงครับ beautiful Come, won't you come along? day. as My beginning be the bright will sun. as อยู่ที่ร้านโคโค่แทมค่ะโคโค่แทมนะคะร,ระคะับก็เป็นหนึ่งร้านชื่อดังของสมุยเนาะก็ะะถ้ามาสมุยเนาะก็ต้องมาโคโค่แทมถูกต้องแต่ว่าช่วงนี้โควิดถ้าใครที่จะมาเนาะอาจต้องแคมปหน้าจอตัวที่เป็นตัว สนามบินสนามบินสมุยน,นะครับตอนตอนที่จะเข้ามาสนามบ,บินเนี่ยเราจะต้องทําการสแกนแล้วก็ทําการประเมินตัวเองนะครับมันก็จะมีหน้าจอที่เป็น QR โค้ดเนาะอันนีน้ก็คือเก็บไว้ด้วยนะครับหรือถ้าใครลืมแคปหน้าจอไว้ก็อาจจะมาบอกอเลขบัตรประชาชนเนาะที่นัน่นได้เลยนะครับเดี๋ยวจะถ่ายวิวรอบๆให้ดูนะค่ะ เดี๋ยววางเดี๋ยวเราจะผ่านมาค่ะเฟซมาสุดท้ายนะครับครับ ไติดทะเลแรงนะ อา้าววันนี้มาสุดท้ายแล้วนะคบเดี๋ยวเราจะมาปิดทริปสำหรับสมุยนาสัมวัสองคืนของเราเป็นยังไงบ้างสนุกมากเลยค่ะแล้วก็พอช่วงที่เรามาอากาศดีมากเลยแต่ว่ามันก็จะทำให้ฝนตกเปนสุดท้ายใช่ตนนแต่แก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราเนาะที่ว่าสองวันที่เราเที่ยวกันก็คือวไม่เจอฝนเลยอากาศดี มีแบบคาเฟ่อัปเดตให้มากให้เยอะแยะมากเลยนะมีมุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากนะครับแล้วก็แบบบรรยากาศดีๆน้องริมทะเลใครแบบอยากมาพักผ่อนช่วงนี้นะครับมีแค่อะไรนะตัวเซอร์ติฟิเคตันสำหรับการฉีดวัคซีนสองเข็มแล้วเนาะก็สามารถจะเข้ามาได้เลยนะครับยังไงก็ฝากช่องเทปสองสามไว้นะครับแล้วก็รอมาติดตามกันคลิปหน้าเวลาถ่ายที่ไหนกันโอเคบ๊ายบายครับ 때 나는